คุณมีโอกาสได้เฮในช่วงปีใหม่นี้นะ เพราะว่าเงินนั้นมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากลาภลอยนะคะ
จัดอันดับราศีดวงดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกุมนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์หมื่นเทวฤทธิ์ครับ
โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะ
ท่านสามารถรับชมคลิปนี้ได้ทั้งชาวลัคนาและราศีกุมครับ
ก่อนไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราค่ะ
จัดอันดับราศีดวงดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวราศีกุมถูกจัดอันดับไว้ที่ลำดับที่ สาม ครับ
เย้ นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ เรื่องดีๆของคุณนะคะ อย่างที่บอกว่ามีเรื่องอะไรนะ อันดับแรกเลยนะคะ เรื่องการเงินแน่นอน
อืมครับ
นะคะ ถือว่าฟังคำนี้แล้วก็ชื่นใจแล้วนะนะคะแต่ว่าความหมายของการเงินเนี่ยหนึ่งชาวราศีกุมเนี่ยเงินนั้นอาจจะได้จากหนึ่งสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้มากนะคะ
ครับ
นานมากไม่ว่าจะไปลุยไปทำอะไรนะก่อนหน้านี้เงินนั้นจะเริ่มกลับเข้ามาหาคุณแบบเป็นกอบเป็นกำต้องบอกก่อนนะว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเงินของเขาไม่ได้ธรรมดานะเงินคือดาวพฤหัสนะดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวใหญ่มากเวลาคุณได้เงินทีอ่ะจะไม่กระจิกกระจอกแบบ
อืม ครับ อืม อืม
พันบาทสองพันร้อยสองร้อยไม่ใช่นะคุณจะได้ระดับหมื่นห้าหมื่นห้าแสนนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยชาวราศีกุมมีความพิเศษอยู่ดาวการเงินกับดาวโชคลาภดาวเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืมครับ
แปลความหมายได้ว่าไอ้เงินเนี่ยบางทีมันไม่ใช่จากการไปทำงานด้วยซ้ำไปมันคือลาภลอยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมจะมีความพิเศษอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น ช่วงจังหวะนี้ถ้าคุณไปทำงานไปติดต่อนะต้องบอกก่อนนะว่างานนั้นอาจจะข้องเกี่ยวกับการติดต่อนะการที่เราเอาเงินไปต่อเงินนะคะการที่เราไปลงทุนสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือแม้แต่การที่เราไปเสี่ยงโชคสำหรับท่านใดที่มีพื้นฐานที่
อืม อืม ครับ
คุณเฮงในเรื่องลาภลอยคุณมีโอกาสได้เฮในช่วงปีใหม่นี้นะเพราะว่าเงินนั้นมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากลาภลอยนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ใช่เงินลาภลอยไปติดต่อมาไปทำงานที่ข้องเกี่ยวกับค้าขายสื่อโซเชียลนู่นนี่นั่นนะคะเอ่อเขาเรียกว่า
อืมครับ
ตัวกลางนะคะทั้งหลายอันนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้มาแบบ ห้าสิบห้าสิบ
ครับ
มันคือเราลงทุนส่วนหนึ่งการซื้อสินค้าก็อ่ะลงแรงถ้าคุณไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าขายผลิตขึ้นมาโดยตรงก็อาจจะต้องลงแรงถูกไหม
อืม ฮะ
วางก๊อปวางลิงก์หรือสื่อโซเชียลสร้างตัวตนอ่ะคุณก็จะมีผลตอบแทนมาซึ่งมันก็ครึ่งหนึ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับท่านใดที่แบบว่า ทำอะไรที่เป็นของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็เสียค่าลงทุนไป
ครับ
เพราะงั้นคุณก็ได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือความหมายของชาวราศีกุมทั้งหลาย เอาเป็นว่าช่วงจังหวะนี้บางคนนอนมาเลยในเรื่องการเงิน บางคนเหนื่อยมาแล้วก็ได้ในเรื่องการเงิน แต่ได้แน่นอนนะคะ
อืม
แล้วนะคะ หลังวันที่นะคะ สิบเก้า เป็นต้นไปมีเกณฑ์ฟลุกฟลุกจากลาภลอยเป็นพิเศษอย่างที่อาจารย์ศรีบอกมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้อนะคะ อาจารย์ศรีแนะนำซื้อสิ้นเดือน
อืม
<laughs> นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณฝันนะ คุณเซนส์อะไรที่ข้องเกี่ยวกับบ้าน รถ ที่ดิน อาจารย์ศรีให้เป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้นไปดูเลยนะ บ้านเลขที่อะไร
อืม
ห้องเลขที่อะไร รถหมายเลขอะไร แล้วก็ช่วงปลายเดือนหรือสิ้นปีเอาง่ายๆสิ้นปีคุณลองเสี่ยงดูมีโอกาสเฮงเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีกุมทุกท่านค่ะ
มันมันอย่างนี้นะใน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 แง่ของทรัพย์สินเนี่ย
อ่ะ อืม ค่ะ
ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าชาวราศีกุมเนี่ยในช่วงก่อนก่อนก่อนสิ้นปีโดยเฉพาะสัปดาห์สองสัปดาห์ท้ายเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับบ้าน
อืม
เกี่ยวกับทรัพย์สิน
อืม
มันไม่ได้บอกว่าคุณจะได้เงินจากบ้านจากทรัพย์สิน มันไม่ได้บอกว่าคุณจะขายทรัพย์สินขายบ้านได้
อืม
แต่คุณจะมีโชคมีลาภจากทรัพย์สิน
อืม ถูก
ถ้าคุณฝันเห็นบ้านของคุณ ถ้าบ้านคุณมีเจ้าที่มีศาลปู่ย่าตายายมีศาลพระภูมิ
อืม อืม อืม
ไหว้ขอพร คุณจะมีโชคมีลาภถ้าไม่มีนั่นแหละเลขบ้านเลขรถเลขมาตรน้ำเลขมิเตอร์อะไรก็ว่าไปทำให้คุณมีโชค
ใช่ อืม ใช่
ถ้าฝันเห็นที่ของคุณที่เป็นที่ว่างเปล่า
อืม
ให้ไปทำพิธีขอขมากรรมและขอพร
อ่า
คุณก็จะมีโชคมีลาภเหมือนกัน
ใช่นะคะเพราะว่าตัวตนของเรามันจะเป็นแบบนี้
ครับ อืม
เพราะเงินส่วนหนึ่งของคุณอย่างที่บอกบางคน
ใช่
แล้วเชื่อนะ อาจารย์ศรีเชื่อชาวราศีกุมส่วนมากใจถึงพึ่งได้
อืม อืมอืม
ไม่มีหรอกใบเดียว อาจารย์ศรีมั่นใจเป็นปึ้งนะ แล้วมันต้องได้นะ
อืม
แล้วมันได้ก้อนใหญ่ด้วยนะ เพราะงั้นก็ในเมื่อช่วงจังหวะนี้ของเราเป็นช่วงที่เอื้อหรือโอกาสอำนวยที่สุดนะคะ
อืม ครับ
ก็จัดไปแต่ว่าอย่าบอกเนาะ ดูด้วยว่าพื้นฐานเราอ่ะเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าคุณมีพื้นฐานระดับนี้แล้วคุณไปเต็มที่มันก็ไม่ใช่นะคะต้องเช็ค
อืม ครับ
เช็คพื้นฐาน เช็คโชคลาภของเรา ลำดับของเราความน่าจะเป็น แล้วค่อยทำตามนั้นๆนะคะ
ครับ อีกอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของของการเงินอย่างที่ที่ที่อาจารย์ศรีพูดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลูกหนี้
อืม
ปลายปีเนี่ย ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้เงิน
อืม
จากลูกหนี้
อืม
เก็บหนี้เก็บสินได้
อย่างน้อยๆอาจจะครึ่งหนึ่งเลยอืม
อืมใช่ แต่ในมุมกลับกัน ชาวราศีกุมที่เป็นหนี้
อืม
ก็มีเกณฑ์ถูกติดตามถูกทวงได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น
<laughs>
เตรียมรับสถานการณ์ตรงนี้ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะมีอารมณ์แบบเฮ้ยกุมพอจะมีบ้างหรือยังอ่ะเนี่ยสิ้นปีเราจะใช้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
อ่า มันมันก็จะมีทั้งสองอย่างเหมือนกัน มีทั้งได้แล้วก็แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่าย
ค่ะ โอเค
ครับ ถ้าถ้าถ้าไหว เออมีเท่านี้เอาไปก่อนนะ
อือฮึ อืม
ในมุมกลับกันถ้าแบบหย่อนกลับไปสักนิดนึงเนี่ยสมมุติเป็นหนี้หมื่นนึงแต่เออมีพันนึงเนี่ยเออเออไม่มีจริงๆก็
อืม ใช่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  ใช่ใช่
ขอเท่านี้ก่อนนะคุณจะได้เครดิตกลับมาอีกเพียบเลยในช่วงเวลานี้
อ่า บริหารจัดการให้ดีนะคะ
นะครับ ใช่ อืม
อืม
กับอีกในนึงนะครับสิ่งที่ชาวราศีกุมรอคอยมาเนิ่นนาน
อืม
โดยเฉพาะข่าวคราวอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าโอเค
นี่แหละก่อนปีใหม่เนี่ยมันจะชัดเจนนะครับมันจะชัดเจน
เกิดการเขาเรียกว่าฟ้องร้องนะ เกิดการที่แบบเออนะ
อืม
มันจะเริ่มชัดขึ้นนะคะ
มันจะไปทางไหนจะบวกจะลบมันจะชัดอย่างน้อยๆมันไม่คลุมเครือไม่อึมครึม
ใช่แล้ว รวมทั้ง อ่า ฝ่ายของคู่เราด้วยนะนะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆจากฝ่ายของคู่ครองในเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะ
อ่า ครับ อืม
สินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีมุมนี้ด้วยนะ
ครับ
มันจะมีโชคจากฝั่งตรงข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นก็
อ่ะ ไหนๆพูดมาถึงเรื่องคู่ครองแล้วอีกเรื่องนึงเลยแล้วกันเรื่องงานนะครับ
อืม ค่ะ โอเค
ชาวราศีกุมนะครับ เรื่องงานถ้ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดขัดหรือว่าการเจรจาอะไรบางอย่างที่เราเองก็ไม่มั่นใจไม่ลงตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสามารถให้คู่ช่วยเจรจาได้ให้คู่ช่วย
อ่า
ถ้าสามารถให้ใครสักคนที่เคยเป็น connection หรือว่าเคยเป็นคู่ค้าของเรามาก่อนแล้วไว้ใจกันได้
อืม อืม
ให้เขามาช่วยคุย
อ่า
มันจะผ่านได้แบบเฮ้ยมันง่ายจังวะอะไรเงี้ยมันก็จะงงๆนะครับ
ใช่ หรือนอกจากช่วยคุยแล้วอาจจะช่วยคิดวางแผนด้วยก็ได้นะคะ
อืม อืมใช่
มันก็จะทำให้เราแบบรอบคอบขึ้นนะคะ แล้วก็หลุดพ้นจากภาวะที่สมมติถ้าเราตึงเนาะ มันก็จะคลายขึ้นนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีๆนะคะค่อยๆคิดค่อยๆวางแผน
อืม ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของความช่วยเหลือต้องมีคนอื่นช่วยเรานะคะ
ใช่
อ่ะ
แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ยเดือนธันวาทั้งเดือนเนี่ย บู๊เข้าไว้ลุยให้เต็มที่นะครับ
อืม อืม
แต่อย่าลุยแบบทื่อๆตรงๆลุยแบบใช้เหลี่ยมหน่อยใช้สมองหน่อยใช้ลูกซิกแซกหน่อย
อืม อืม อืม
ชาวราศีกุมเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกับงาน
อืม
นะครับในเดือนธันวาทั้งเดือน
หรือฉลาดหน่อย ไม่ใช่ลุยแบบ อื้อหือ
อย่าเอากำลัง
ใช่ยาวแต่กำลัง
แต่จริงๆชาวราศีกุมเขาก็ไม่ได้คนที่จะ
อืม ถูก
ชนด้วยกำลังอย่างเดียวนะอืมใช้สมองเยอะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมให้ชาวราศีกุมมากๆเลยครับอะไรที่เกี่ยวกับหน้าตาต่างๆความสวยความงามต่างๆนะครับโดยเฉพาะ
สมองเยอะด้วยนะคะ อืม
มาจากทางไกล
อืม
สมมติผมเป็นชาวราศีกุมผู้ชาย
อือฮึ
ถ้ามีเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนที่คบกันอยู่ปัจจุบันแต่อยู่ไกลตัว
อืม อืม
คนคนนั้นเป็นเพศตรงข้ามและเป็นคนหน้าตาดี
อืม
ติดต่อมา
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามหรือแค่ปรึกษาอะไรก็ตาม
อืม
อย่าปัด
อืม
รับพิจารณารับคุยคุยกับเขาไปแล้วมันจะเกิดประโยชน์หรือแม้กระทั่งผมเป็นผู้หญิง
ใช่ อือฮึ
แต่เพื่อนที่เป็นผู้ชายอยู่ไกลตัวและหน้าตาดีเน้นนะ
อืมอืม อืม
ติดต่อมาในลักษณะเดียวกัน
เข้าใจ อืม
แต่ต้องไม่ใช่เชิงชู้สาวแต่ในเชิงของการมีปฏิสัมพันธ์ในด้านอื่นที่ไม่ใช่เชิงของความรักหรือชู้สาว
อ่า อืม หรือรสนิยมเดียวกันชอบเหมือนกันคุยแล้วถูกคอ
ใช่ ใช่
เพราะว่า คุณจะมีโอกาสสร้าง connection หรือมีผลประโยชน์หลังจากนี้หนึ่งเดือนสองเดือนข้างหน้าชัดเจนที่สุดนะคะ
ใช่ ใช่ มันชัดเจนมากนะครับอันนี้อันนี้
ใช่แล้ว
อันนี้มันทิ้งไม่ได้เลย อันนี้ชัดมาก
ถูก ถูกนะคะอ่ะขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ
นะครับ ครับ
ประสบผลสำเร็จในเรื่องลาภลอยโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง
อืม ครับ
ไม่ว่าจากบุญกุศลผลบุญที่เราทำมาหรือตัวคุณเองไปสร้างค่ะ
ครับ ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ ให้ท่านเจอกับฟ้าหลังฝนที่สว่างสดใส ขอให้ท่านได้พบกับ ใครคนนั้นที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลมาสนับสนุน หรือแม้กระทั่งช่องทางใดๆก็ตามที่ท่านเดินไป แล้วประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนครับ
ค่ะ
ท่านที่สนใจตรวจดวงชะตากับทีมงานโหราวิวัฒน์เรานะครับ ท่านสามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางหรือว่าตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยนะครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ